อันนี้ก็คือออกมาเจอแสงข้างนอกนะทุกคนผ่านไปแบบหลายชั่วโมงแล้วก็วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ แต่ว่าหน้าก็ยังแบบแน่นสุดๆไปเลยนะคะ คือแป้งเขาเลิศมากแบบ ชอบมาก
สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนกลับมาเจอกับน้ำ Namiizz Nam อีกแล้วนะคะมาเจอกันที่หน้าสดอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำจะมาเมาส์มอยนะคะแป้งดังในตำนานนะคะกับเจ้านางค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาออกสีใหม่นะคะเป็นสีที่เอาใจสาวผิวสีแทนโดยเฉพาะผิวแทนผิวเข้มนะคะแบบน้ำคือ love มากนะคะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะเป็นสี honey นั่นเองนี่ตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าแป้งตัวนี้นะคะเขาทำเอามาเอาใจสาวผิวเข้มโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำแพคเกจจิ้งมาใหม่ทุกคนก็คือมีแบบสองชั้นแบบนี้นะคะแยกชั้นกันระหว่างพัฟกับแป้งนะคะเพื่อให้แบบแป้งมันแบบสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะคะทุกคนบอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะแล้วก็สีนี้นะคะสาวๆคนไหนที่ผิวโทนเหลืองผิวโทนน้ำผึ้งแบบนั้นนะคะบอกเลยว่าต้อง love ต้องถูกใจแน่ๆวันนี้ก็เลยจะมาลองลงให้ดูนะคะว่าลงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะว่า พี่ประสิทธิภาพของพี่เขามันเลิศมันปังขนาดไหนนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อแป้งนะคะนี่นี่เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะคะว่าคุณพี่คนนี้เขาแบบเลิศขนาดไหนอันนี้คือน้ำแบบว่าอุ้ยไม่ได้ลงรองพื้นมานะทุกคนแล้วก็จะมาลองใช้แป้งเขาก่อนนะคะแล้วก็ข้างที่มีรองพื้นกับที่ไม่มีรองพื้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกันนะคะอ่ะ นี่อันนี้ก็จะมีรอยดำนะคะ ปกปิดได้ดีแล้วสีเป็นแบบออกโทนเหลืองนะคะ ประสิทธิภาพเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาติดทนแบบคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแน่นหนึบอยู่แล้วทุกคน แดไปลงแป้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือข้างนี้นะคะเป็นข้างที่น้ำลงแป้งแบบไม่มีผสมรองพื้นนะคะก็คือสีแป้งเนี่ยจะออกไปโทนเหลืองนะคะซึ่งแบบน่าจะถูกใจสาวๆผิวแบบคนไทยเนาะที่เป็นผิวแบบโทนเหลืองแล้วก็เป็นผิวโทนสีน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปกปิดนะคะก็ใครที่มีรอยหนักๆเนี่ยอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รอยเข้มมากเหมือนน้ำเพราะน้ำเป็นสิวแบบว่าเป็นรอยเข้มแบบเป็นรอยดำๆแบบน้ำเชื่อว่าคนที่ไม่ได้เป็นสิวรอยสิวแบบน้ำอันเนี้ยเอาอยู่น่าจะปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะถ้าเป็นรอยแบบเบาๆเป็นรอยสิวแบบรอยแดงอะไรเงี้ยเอาอยู่แน่นอนนะคะแล้วก็ข้างนี้นะคะนำมาไปลงแอบลงรองพื้นมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลงแป้งให้ดูนะคะ นี่แบบนี้เลยสำหรับแป้งเจ้านางนะคะเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เบอร์นะคะศูนย์หนึ่งเนี่ยสำหรับสาวผิวขาวนะคะศูนย์สองนะคะสำหรับสาวผิวสองสีนะคะแล้วก็เบอร์สามสำหรับสาวผิวแทนแล้วก็จะเป็น สี่สองหนึ่งนะคะก็จะเป็นผิวแบบผิวเหลืองนะคะเป็นผิวแบบ ผิวขาวเหลืองนะคะแล้วก็เบอร์ใหม่ล่าสุดนะคะจะเป็นเบอร์นี้ที่เป็น Limited Edition ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะสำหรับสาวผิวน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้น้ำก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนคือพอแบบลงรองพื้นมาคือบอกเลยว่า ผิวเนียนมากชอบมากนะคะ นี่ให้ดูหน้านะคะ คืออันนี้แค่ยังไม่ได้ลงรองพื้นคือหน้าก็เนียนแล้วอะอาจจะแบบในเรื่องของรอยอาจจะมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความเนียนคือแบบเลิศมากๆนะคะ ก็สาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้แป้งที่แบบในเรื่องของการปกปิดเนียนคุมมันบอกเลยว่า เจ้านางตอบโจทย์แล้วเขาทำแพคเกจจิ้งมาใหม่อ่ะคือมันน่ารักมากมันมีกระจกมีพับมีอะไรแล้วแยกชั้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเม้าท์มอยกันต่อนะจ๊ะและทุกคนนะคะน้ำไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะน้ำก็ใช้เป็นเบอร์เจ้านางเบอร์ศูนย์สี่นะคะทุกคนใครที่ผิวประมาณนะคะเป็นผิวประมาณน้ำนะคะเป็นผิวสีแทนสีน้ำผึ้งผิวโทนเหลืองบอกเลยว่าเบอร์ศูนย์สี่ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่เบอร์สี่เนาะเขามีตอบโจทย์ทุกสีผิวเบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่และก็เบอร์ สี่สองหนึ่งนะคะสำหรับสาวผิวขาวเหลืองก็คือมีครบทุกเบอร์เลยนะคะแล้วก็หาซื้อง่ายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ออนไลน์ออฟไลน์นะคะออฟไลน์ก็อย่าง Beauty
EVEANDBOY Watsons ต่างๆก็มีนะคะหรือว่า
ออนไลน์ก็จะเป็น Facebook หรือว่า Shopee หรือว่า ไลน์ แอดของเจ้านางไทยแลนด์นะคะก็ลองไปหาตามกันดูราคาน่ารักมากสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนก็คือเขาเป็นแป้งในตำนานเนาะที่แบบ Beauty Blogger ทุกคนต้องเคยแนะนำแล้วก็เชื่อว่าพี่ๆนะคะพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยใช้กันมาแล้วนะคะสำหรับเบอร์อื่นๆที่เขามีเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวมาใหม่เป็น Limited Edition ยังไงก็อยากให้ไปลองตามกันดูนะคะเพราะว่าน้ำมาชอบมากคือแบบมันเนียนละเอียดมากสาวๆคนไหนที่แบบมองหาแป้งคุมมันกันน้ำกันเหงื่อบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะคะคือเขามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่แบบทำให้เราแบบเบลอรูขุมขนแล้วแบบริ้วลงริ้วรอยต่างๆเนี่ยคือแบบมันดูบางลงเบาลงคือแบบเนียนขึ้นนั่นเองนะดูดิชอบมากนะคะยังไงก็ไปลองหาตามกันได้นะคะสำหรับแป้งเจ้านางเบอร์ศูนย์สี่ตัวใหม่ตัวนี้นะคะวันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะสำหรับแป้งดังในตำนานนะคะครั้งหน้าน้ำจะมา how to หรือว่ามารีวิวอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย